GarminFenix5xPlus นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ จุดชาร์จทรุดตัวลงไปต่ำมากนะครับ ไม่สามารถชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ เครื่องยังเปิดติดได้ตามปกตินะครับ อันนี้ลูกค้าก็ส่งมาให้ทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการ เปลี่ยนจุดชาร์จใหม่นะครับ ทั้ง 4 จุดนะครับ ก็ตรงนี้ไม่ใช่วัสดุเหล็กปกตินะครับ ไม่ใช่เพราะว่าตรงนี้ ลูกค้าเข้าใจว่าเป็น เหล็ก ปกติส่วนมากนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ก็ไม่สามารถใช้ การเชื่อมตะกั่วหรืออะไรได้นะครับ ก็ จะส่งผล ให้ ไม่สามารถชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจุดชาร์จใหม่ทั้ง 4 จุดนี้ก็จะกลับมาชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ 100% นะครับ ขอบคุณมากครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ